สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Cabal Infinite Combo ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับไปดาวน์โหลดกันด้วย เพราะว่าตอนช่วง CBT เนี่ยนะครับมันมีกิจกรรมที่เราจะต้องเล่น แล้วก็ไปเก็บเลเวลนะครับเพื่อที่จะได้รับของรางวัลตอน Open Beta หรือว่าตอนเปิดจริงนั่นเองก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง 4M Channel ด้วยครับไปชมกันเลย โอเค กิจกรรมตอนช่วง CBT เนี่ยมันจะมีหลายกิจกรรมมาก ๆ เลย มาที่กิจกรรมอันแรกนะครับผมกิจกรรมอันนี้นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปร่วมเล่นตอนช่วง CBT ตั้งแต่วันที่ 16 นะครับจนถึงวันที่ 27 นะครับก็โดยรวมประมาณ 10 วันนะครับคุณผู้ชม เพียงแค่เข้าร่วมเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถได้รับตัว Arc Gem ที่มีมูลค่ามากถึง 5,000 เลยนะครับตัว Arc Gem คืออะไรนะครับ Arc Gem เนี่ยมันก็คือตัวที่อยู่ในหน้า Member นั่นเองนะครับทุกคน ใครที่เคยล็อกอินหรือว่าเคย Pre-register ไปเนี่ยมันจะมีหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีตัว Wallet Point Deep Gem แล้วก็ Arc Gem Arc Gem เนี่ยพูดง่ายๆเหมือนเป็นเพชรฟรีหรือว่าเพชรที่แถมมานั่นเองนะครับ เวลาที่เราซื้อสินค้าหรือว่าทำกิจกรรม เราจะได้เป็น Arc Gem มานะครับ ซึ่งตัว Arc Gem เนี่ยสามารถไปซื้อของได้นะครับ พวกร้านค้าโบนัสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเราได้ Arc Gem เยอะๆนะครับ ตัว Rank Celestial Rank ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้น เมื่อถึง Adventure ที่ 3 นะครับ เราจะสามารถซื้อของ Exclusive นะครับที่ดีกว่าเดิมได้นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ตัวร้านค้าเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับผม มีไว้ดีกว่าไม่มีนั่นเองนะครับ กิจกรรมที่2นะครับผม CBT Daily Supply นะครับ ก็คือเวลาที่เราไปเล่นตอน CBT เนี่ยมันจะต้องมีพวกของแจกนะครับเพื่อให้เราได้ลองเล่นใช่ไหมครับ อันนี้นะครับเขาจะแจกใน LINE นะคุณผู้ชมก็สามารถแอดไลน์ไปนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะแอดไลน์เนี่ยก็สร้างตัวละครอย่างน้อย 1 ตัวก่อน แล้วก็เข้าไปที่ไลน์นี้นะครับตัวทางไลน์เนี่ยเขาจะแจกโค้ดมาแล้วก็ไปเติมบนเว็บนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยสามารถสแกนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัว item code เนี่ยมันจะมีระยะเวลาแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว item code นะครับเราสามารถใช้ได้แค่ในตอนช่วง CBT เท่านั้นนะครับ ในช่วง CBT เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ตัว XP โบนัสนะครับ 200%นะครับ นอกจากนี้ยังมีตัว skill bonus เพจ skill bonus แล้วก็ตัว drop rate อีก 200%ด้วยนะครับผม เมื่อสิ้นสุดช่วง closed beta แล้วนะครับผมตัวอัตราคูณต่างๆเนี่ยก็จะกลับสู่ปกติครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมเก็บเลเวลในช่วง closed beta นะครับผม ซึ่งจะนับแค่ตัวละคร 1 ตัวเท่านั้นที่มีเลเวลมากที่สุดภายใน ID ของเรานะครับ ในการเก็บเลเวลเนี่ยมันจะมีเป็น 30 50 70 90 แล้วก็ 100 นะครับ คนที่ถึง 100 ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมจะได้ตัว Voucher Gift 300 บาทนะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสลุ้นสิ เออ ไม่ใช่ได้ทุกคนนะครับ มีโอกาสที่จะลุ้นรับ แต่ว่าวิธีการลุ้นรับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูของรางวัลที่เราจะได้รับตอนช่วง Open Beta นะครับผม เมื่อคุณผู้ชมเล่นตอน Closed Beta นะครับ ได้เลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่มาบ้าง ที่เลเวล 30 นะครับ จะเป็นขวดยานะครับทั้ง HP แล้วก็ MP เลยที่เลเวล 3 นะครับ 200 อันนะครับ ใช้ได้ 7 วัน แล้วก็สร้อยชุบชีวิตนะครับ 5 อันนะครับผม ที่เลเวล 50 นะครับผมก็ได้ขวดยาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ได้สร้อยชุบชีวิตนะครับ แล้วก็มีตัว Community นะครับ Summer Box ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ภายในกล่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะมีโอกาสเปิดแล้วได้ของดังนี้ครับ อันแรกเลยก็คือ Tropical Wing นะครับ หรือว่าตัว Fashion Force Wing แบบถาวรเลยนะครับผม อันที่ 2 ก็คือ Shark Doll Mask นะครับ จะมีแบบ 15 วันแล้วก็แบบถาวรนะครับแล้วก็มีแบบ costume ด้วยอาจจะเป็น 15 วันหรืออาจจะเป็นถาวรนะครับก็แล้วแต่ดวงของเรา ส่วนอันที่4นะครับมันจะเป็นแฟชั่นปีกนะครับผมก็จะมีเป็น 7 วัน 15 วันนะครับไม่มีถาวรนะตัวแฟชั่นมันจะลักษณะแบบนี้นะครับจะมีผีบินรอบๆตัวเรานะครับส่วนอันที่ 5 ก็คือตัว Liberty นะครับผมก็คือเป็นแฟชั่นมอไซค์นะครับอันนี้เป็นแบบ 7 วันกับ 15 วันนะครับแล้วก็หิน Perfect Co นะครับนอกนั้นก็เป็นของนิดๆหน่อยๆนะครับพวกหินเจาะนะครับไบออฟยาลด status นะครับผมยาเวลดิกนะครับยา GM เนาะยา Holy ต่างๆนะครับประมาณนี้ฮะเมื่อถึงเลเวล70นะครับของรางวัลก็คือถั่วแดงแล้วก็ถั่วสีฟ้านะครับที่บวกตัว XP นะครับผมถั่วสีฟ้าก็คือตัว skill XP นะครับแล้วก็ได้ตัวสร้อยนะครับผมชุบชีวิตมาด้วย แล้วก็ได้ตัว Community นะครับ Summer Box มาอีก 5 กล่องครับที่เลเวล50เนี่ยมาได้ 3 กล่องใช่ไหมครับรวมกับเมื่อกี้ก็เป็น 8 แล้วเนาะถัดมาเมื่อถึงเลเวล90นะครับผมก็จะได้ตัวยามาแล้วก็ได้ยา Fury มาด้วย อันนี้จะเป็นยาเพิ่มเกรดนะครับเอาไว้แปลงร่าง แล้วก็ได้ถั่วแดงนะครับเพิ่ม 300%ของ EXP แล้วก็ถั่วสีฟ้านะครับเพิ่ม skill EXP อีก 300%ครับระยะเวลาทั้ง 2 อันเนี่ยเป็น 1 วันนะครับแล้วก็สร้อยชุบชีวิตนะครับแล้วก็ได้ตัว Afro Hair มาด้วยนะครับผมเป็นแฟชั่นแบบถาวรเลย และสุดท้ายจะได้เป็น Community Summer Box มาอีก 10 กล่องเพิ่มเติมนะครับรวมกับอันเดิมเป็น 18 กล่องแล้วนะครับสุดท้ายนะครับเมื่อถึงเลเวล100 จะได้ตัวยาเลเวล4มานะครับแล้วก็ยา Fury มาด้วยนะครับแล้วก็ตัวถั่วเพิ่ม EXP เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเป็นถั่วแดงเพิ่ม 500 ถั่วสีฟ้านะครับเพิ่มอีก 500 แล้วก็ตัวเพจ EXP อีก 500 แล้วก็ได้ costume ฟรีนะครับเป็นชุดบูทลีนะครับและบรรทัดสุดท้ายนะครับได้เป็น Community Summer Box มาอีก 15 กล่องเลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ Community Summer Box และสุดท้ายเนี่ยนะครับรางวัลพิเศษเลยคือเขาจะสุ่มแจก Gift Voucher นะครับจำนวน 30 รางวัลให้กับผู้เล่นที่มีเลเวล 100 ขึ้นไปนะครับผมกิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมเปิดกาชาในช่วง CBT นั่นเองนะครับมันจะมีตัว Mystery Box นะครับผมที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับมุมซ้ายของหน้าจอของเรา ในการสุ่มนะครับเราจะใช้ 1 ล้านเซนีต่อ 1 ครั้งนั่นเองนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าไม่มีเงินแจกจาก quest เนี่ยเราจะหาเงินจากไหน ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูตอน CBT ครั้งหนึ่งว่าตัว quest เนี่ยจะได้ตัวเงินมาด้วยหรือเปล่า ซึ่งกติกาก็คือนะครับถ้าหากคุณผู้ชมเปิดนะครับ50 กล่อง 100 กล่อง 250 กล่องขึ้นไปเนี่ยจะได้รับของรางวัลในช่วง Open Beta ครับเรามาดูของรางวัลกันนะครับเมื่อเปิดครบ 50 กล่องนะครับเราจะได้อะไรบ้างตอนช่วง Open Beta นะครับ ได้ยานะครับผมได้ยา Fury แล้วก็ได้ถั่วคูณ XP นะครับทั้งสีฟ้าและก็สีแดงแบบ 300%แล้วก็ได้ Holy สีฟ้านะครับได้ยา GM ด้วย แล้วก็มีไข่ Milestone Egg นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย Milestone Egg นะครับของภายในไข่เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับผมมีแฟชั่นนะครับมีมอไซค์ด้วย แล้วก็มีแฟชั่นอาวุธแบบ 7 วันนะครับโอ้มี RW3 ด้วยโอ้โหอยากได้เลยอย่างนี้แล้วก็มีไบออฟนะครับผมแบบ Armor Option Score เป็น crit rate ขั้น high นะครับผมแล้วก็อาวุธ crit rate นะครับขั้น high เหมือนกัน นอกนั้นเนี่ยก็เป็นของทั่วไปนะครับผมยาลด status ยา Holy นะครับยา Verdict ยากันตาย แล้วก็ยา GM นะครับสุดท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นกุญแจเอาไว้ลงดันแจนะครับในส่วนนี้เราจะได้มา 3 ไข่นะครับที่ 50 กล่อง ถัดไปนะครับเมื่อเราเปิด Mastery Box ครบ 100 กล่องนะครับเราจะได้ตัวยา Fury นะครับเลเวล4มา 15 อัน ได้ Blessing Beat Plus นะครับอันนี้จะสามารถลงดัน auto ได้ด้วยนะครับแบบ 1 วันเลย แล้วก็ได้ถั่วคูณมานะครับทั้งคูณ XP แล้วก็คูณ skill EXP นะครับอย่างละ 1 อันนะครับเมื่อใช้แล้วเนี่ยระยะเวลาจะอยู่ได้แค่ 1 วันครับ ยา Holy ยา GM Level 2 แล้วก็ Milestone Egg อีก 6 อันครับ เมื่อเปิดครบ 250 กล่องนะครับ จะได้ตัวยา Level 4 มานะครับ รวมถึงยา Fury ด้วย แล้วก็มีตัว Blessing Beast Superior นะครับผมแบบ 1 วัน 1 อันครับ Blessing Beast EXP 1000% 1 อัน 1 วันครับ แล้วก็ Blessing Beast Skill XP 1 อัน 1 วันเหมือนกัน แล้วก็ยา Holy นะครับ 20 อัน ยา GM Level 3 20 อัน แล้วก็ Milestone Egg อีก 10 อันครับ ต่อไปกิจกรรมตามหาตัวอักษรนะครับ มันจะมีตัวอักษร drop ลงมานะครับ เวลาที่เราไปลง dungeon จะมีตัว C B นะครับผม C O M B O ก็คือตัว CB Combo นั่นเองนะครับ แต่ว่า dungeon ไหนเนี่ยเขายังไม่บอกนั่นเองนะครับผม เมื่อเราเก็บสะสมครบแล้วเนี่ย เราสามารถนำตัวอักษรเนี่ยไปแลกกับ NPC ยุนนะครับที่เมือง Bloody Eye ได้ โดยนะครับเราจะต้องไปแลกกล่อง Combo Box นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Combo Box เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ตัวเงินเพิ่มอีก 500,000 ด้วย แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับมันจะนับอันดับด้วย ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยเปิดนะครับผมติด top 10 อันดับแรกของกิจกรรมนี้จะได้รับของรางวัลพิเศษในช่วง Open Beta ด้วย เปิดนะครับได้อันดับที่ 1 จะได้ Ultra Bike นะครับผม Type RW3 บวก10 ครับ อันดับที่2นะครับได้บอร์ดแดงนะครับ อันดับที่3นะครับได้บอร์ดเงิน อันดับ4-6นะครับได้ขวดยาสุ่มเงินนะครับ อันดับที่7-10นะครับได้ขวดยาสุ่มเงินเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันดับ 4-6เนี่ยจะได้ขวดยาสุ่มเงินที่มากกว่านะครับมีโอกาสได้ 30 ล้านด้วย แล้วก็ผู้เล่นนะครับที่เปิดนะครับขั้นต่ำครบ 100 กล่องเนี่ยจะได้รับ Golden Rose 30 วันครับ ตัว Golden Rose เนี่ยมันจะเป็นปีกนะครับจะเป็นปีกทองๆแบบนี้เลยนะครับสวยดีเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเราคูณเล่นๆนะครับถ้าหากว่าเราจะเปิดแบบขั้นต่ำก็คือ 100 กล่องนะครับเราจะต้องใช้เงิน M ถึง 50 ล้าน M เลยนะครับนั่นแหละปัญหาเราจะเอาเงิน M จากตรงไหนไปเปิดกล่องนะครับนี่ครับเรามาดูภาพของกิจกรรมกันนะครับอันดับ 1 ได้ RW 3บวก10อันดับ 2 ได้บอร์ดแดง อันดับ 3 นะครับผมได้บอร์ดเงิน อันดับ 4-6 นะครับมีสิทธิ์สุ่มเงินนะครับมีโอกาสออก 30 ล้าน อันดับที่ 7-10 นะครับมีโอกาสสุ่มเงินนะครับที่ได้รางวัลมากสุด 10 ล้านนะครับแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่เปิดกล่องขั้นต่ำ100 กล่องขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ตัวปีกนะครับผม 30 วันนะครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับกิจกรรมเก็บ Collection Item นะครับให้ความคืบหน้ารวมกันได้ถึง 300 นะครับซึ่งเราจะต้องลง dungeon map Pass แล้วก็ Lunar Station นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยนะครับเราก็แค่ไปหาของใน dungeon มาเช่นหินตีบวกหิน orb นะครับหรือว่าพวกไอเทมต่างๆ เอามาฝากนั่นเองครับซึ่งถ้าหากว่าเราฝากคอลเลคชันนะครับรวมกันทั้ง 2 ดันนี้แล้วครบ 300%เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็กรอกแบบฟอร์ม ของรางวัลตรงนี้เนี่ยจะแจกทุกคนเลยนะครับแต่ว่าพิเศษหน่อยสำหรับผู้โชคดี 10 ท่านแรกนะครับที่ทำได้เร็วกว่าคนอื่นเขานะครับก็จะได้รับของรางวัลพิเศษนะครับเรามาดูของรางวัลที่ทุกคนจะได้รับก่อนนะครับผมมียา HP level 4 ยา Fury นะครับผมสร้อยชุบชีวิตนะครับ Blessing Bead พัส3วันนะครับจำนวน 1 อัน แล้วก็ Blessing Bead นะครับ EXP 500% 1 วัน 1 อันครับ แล้วก็ตัว EXP Skill นะครับ 500% 1 อัน 1 วันเหมือนกัน ยา Holy 10 อันนะครับผมแล้วก็แต้ม Skill Point แล้วก็มีตัว Enchantment Point นะครับ Community Summer Box ด้วย แล้วก็ของรางวัลพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่ทำได้เร็วที่สุดนะครับ ก็คือได้ตัว Breeding Bead Superior มา 7 วันนะครับ 1 อัน ได้ยา Fury Potion มาอีก 25 อันสร้อยชุบชีวิตนะครับ 20 อันครับ Blessing Bead นะครับผมทั้งสีฟ้าและก็สีแดง 500%นะครับ 1 อัน 1 วันครับ แล้วก็ยา GM นะครับที่เลเวล 35 อันครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ได้ Force Gem ทั้งหมด 10,000 เพชรนะครับผม โอ้โห อันนี้คือสุดยอดมากๆเลยครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับกิจกรรม CBT นะครับ หวังว่าจะสนุกกับการเล่น Cabal Infinite Combo นะครับ ผมก็จะรอเล่นเหมือนกันนะครับ ใครที่รอเล่นนะครับ ก็สามารถรอคลิปวิดีโอนะครับผมไกด์ต่างๆจากช่อง 4M Channel ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง live stream นะครับของผมด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนด้วยครับ บ๊ายบาย